สวัสดีครับ พี่น้องชาวเหนือทุกท่านครับ วันนี้ผมเองโจณัฐเดชนะครับ ยินดีเป็นอย่างมากที่มีโอกาสได้พบทุกท่านนะครับในงานที่ยิ่งใหญ่ประจำเดือน BBE ครับผมเองนะครับจากประสบการณ์ 4 ปีนะครับ อยากจะมาเล่าเรื่องราว แล้วก็แชร์ประสบการณ์แนวคิดดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านนะครับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ อาเจลมากขึ้นแน่นอนครับพิชิตชิปอาเจลด้วยกันท่านต้องมีความรู้ครับยังไงพบกับผมนะครับวิธีพิชิตทริปนะครับในการทำธุรกิจนะครับและประสบความสำเร็จเป็น Four Star Diamond ได้ยังไง แล้วเจอกันครับในงาน BBE ที่จะถึงครับ
ครับวันนี้เอเจลของเราเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเป็น guest speaker ที่กรุงเทพแต่อย่าลืมนะครับ วันที่ 12 เดือนหน้าครับเดือนกุมภาพันธ์ใกล้ ใกล้วันสำคัญใกล้วันวาเลนไทน์ครับอีก 2 วันวาเลนไทน์แต่ผมจะไปพูดที่เชียงใหม่ ซึ่งผมเป็นคนพะเยาคนเหนือ คนเหนือแล้วทำได้แล้วไปคุยเทคนิค ผมจะบอกเทคนิคว่าทำอย่างไรเดือนแรก Senior Manager เดือนที่ 2 ผมขึ้น Director ทำอย่างเป็นระบบ 4 5 4 5 ที่เขาว่ากันนะและถ้าเราเรียนรู้อย่างจริงจัง ไปเจอกันครับที่จังหวัดเชียงใหม่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ